นน ใหญ่อยู่ข้างหลังมึงนนกลัวปะ กลัวปะ เข้าใจไหม เดี๋ยวจะซิปนะฟังนะไม่ ฟังนะไม่ อี อีใหญ่มันบอกว่า ไอ้ไม้อะ ตัวใหญ่เท่าหมาเนี่ย ใจเล็กเท่าปลาซิวเนี่ยมันบอกไอ้ไม้ ใจปลาซิวไอ้ใหญ่มันบอกนะ มึงกลัวป่ะพูดจริง กลัวป่ะ ไม่กลัวใช่ไหม กลัวไหม เออไม่กลัว กลัวก็ไปหาใหญ่เลย อ่าใหญ่มา ใหญ่มาแล้ว ใหญ่มา ไอ้ไม้พร้อมแล้วใหญ่ ใหญ่ ไอ้เอ้ย ไอ้ไม้มันบอกว่า ไอ้ใหญ่อะตัวเล็กนิดเดียวแต่โอ้ยใหญ่ หันหน้ามาดิ หันหน้ามาคุยกันดิ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจู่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  จู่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  โอ้ กูไม่ได้ยุมึงนะเว้ย เออ ใหญ่ ฟังเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ ไอ้ไม้มันบอกว่า ไอ้ใหญ่อันดื้อมันบอกว่าไอ้ใหญ่ชอบรังแกไม้จริงเปล่า เอ้ยไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ใหญ่มันแค่ปกป้องตัวเองใช่ไหม ไม้ กลัวใหญ่เปล่า ใหญ่ ใหญ่ กลัวไม้เปล่า กลัวเปล่าไอ้ไม้ เดี๋ยวไปเอาไอ้ไม้มาให้นะ เราแป๊บเราแป๊บ ไม้ ไม้ ไม้จ๋า มานี่ดิ มานี่ดิ ไม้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  เออมึงไม่มากูจะเอาใหญ่ไปหามึง ได้ ไม้ไม้ ไม้ ไม้ มานี่มา ไม้ มาแล้ว มานี่มานี่ <laughs> อันนี้ กลัวใหญ่ป่ะ ฮะ กลัวป่ะใหญ่ กลัวป่ะ นู่นนู่นนู่นใหญ่มันอยู่นู่นกลัวป่ะ นู่น ใหญ่อยู่ข้างหลังมันนู่นกลัวป่ะ กลัวป่ะ เข้าใจไหม เดี๋ยวจะซิบนะฟังนะไม่ ฟังนะไม่ อี ใหญ่มันบอกว่า ไอ้ไม้อะ ตัวใหญ่เท่าหมานี่ ใจเล็กเท่าปลาซิวเนี่ยมันบอกไอ้ไม้ ใจปลาซิวใหญ่มันบอกนะ มันกลัวป่ะพูดจริง กลัวป่ะ ไม่กลัวใช่ไหม กลัวไหม เออไม่กลัว กลัวก็ไปหาใหญ่เลย อ่าใหญ่มา ใหญ่มาแล้ว ใหญ่มา ไอ้ไม้พร้อมแล้วใหญ่ ไอ้ไม้พร้อมแล้ว อ่ะไป ไปเลย อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวมัน กลัวเมื่อไหร่จะเก่งไป อย่าไปกลัวมัน ไปเข้าไปใกล้เมียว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  เมียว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  เมียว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  เมียวมาเด็กปีเมียวเมียว ล่อล่อล่อ เดี๋ยวล่อไอ้ไม้มาหาใหญ่นะไอ้ไม้มันยังไม่เห็นใหญ่นะ เห็นไหม ใหญ่นั่งอยู่นู่นนะเห็นไหม ตอนนี้เนี่ย ไอ้ไอ้ไม้มันยังไม่เห็นใหญ่นะ กำลังจะล่อมันมาหาใหญ่ให้ใหญ่จัดการไม้ ฟังนะไม้ฟังนะเดี๋ยวจะบอกนะฟังฟังนี่อย่าไปห้าวนัก ฟัง เอ้ยอย่าห้าวดิ ฟังนี่จะพูดให้ฟัง ฟัง เห็นใหญ่ป่ะมานี่มานี่ ขึ้นมา เห็นใหญ่ป่ะนุ่น นุ่น ใหญ่มันบอกว่า ใหญ่มันบอกว่าไอ้ไม้ใจปลาซิวมันบอก ตัวใหญ่อย่างกับหมาเนี่ยหัวไม่มีสมองมันบอก ตัวใหญ่แต่ตัวเล็กนิดเดียว กลัวใหญ่ป่ะพูดจริง ไม่กลัวใช่ไหมเข้าไปเลย ไม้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  ใหญ่ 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 ไอ้เอ้ย ไอ้ไม้มันบอกว่า ไอ้ใหญ่อะตัวเล็กนิดเดียวแต่โอ้ยใหญ่ หันหน้ามาดิ หันหน้ามาคุยกันดิ อุ้ย เฮ้ เฮ้ยจู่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  จู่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  โอ้ กูไม่ได้ยุมึงนะเว้ย เออ ใหญ่ ฟังเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ ไอ้ไม้มันบอกว่า ไอ้ใหญ่อันดื้อมันบอกว่าไอ้ใหญ่ชอบรังแกไม้จริงเปล่า เอ้ยไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ใหญ่มันแค่ปกป้องตัวเองใช่ไหม ไม่เคยทำร้ายใครเลยใช่ไหม น่ะน่ะ จิ้วจิ้วโอ้ ใหญ่ ใหญ่จะไปไหนใหญ่ มาคุยกันก่อนดิ ระวังไอ้เหลือมกินนะเว้ย ยาย ยายเหลือมจะกินมึงนะยายออกมานะ ยายจ้าโอเคโอเค ไม่ยุ่งแล้วนะไอ้ไม้ไปแล้ว